ในทุกๆวันพระเอกเขาจะต้องขับแท็กซี่และรับผู้โดยสารอยู่เป็นประจำ เขาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ไม่มีญาติ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น เขามักจะชอบพูดจาเสียดสีทำให้คนมองว่าเขาเป็นคนประหลาด และวันนี้เขาก็มารับผู้โดยสารเหมือนทุกๆวัน ซึ่งผู้โดยสารคนนี้เขามีชื่อว่าคาบาสวะ นักศึกษามหาวิทยาลัยที่อยากดังเป็นไวรัลไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ต อยากได้ไลค์ อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆ ดูไปดูมาแม่งเหมือนเจ้าของช่องตอนนี้เลย พระเอกมันก็พูดเสียดสีไปว่าดูน่าขยะแขยงดีนะครับ แต่คาบาสวะเขาก็อยากลองอะไรแปลกๆ งั้นขอถ่ายเซลฟี่กับคุณคนขับแท็กซี่หน่อยนะครับ เผื่อเอารูปไปโพสต์แล้วดัง หลังจากนั้นคาบาสวะเขาก็ลงจากรถไป แต่มันดันลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ เขาเลยโทรมาหาพระเอกโดยใช้ตู้โทรศัพท์ แต่สิ่งแรกที่มันโทรมาถามคือ ดังหรือยัง พระเอกมันก็คิดในใจว่าหอนี่มันไม่เต็มแน่ๆ มันจะไปดังได้ไงวะ ชิบหายละ ดังเฉยเลย แต่ที่มันดังไม่ใช่อะไร เพราะว่ารูปที่ถ่ายมันดันไปติดโดนคนที่ตำรวจกำลังตามหาอยู่ ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีที่มีเด็กสาวหายตัวไป วันวันพันกว่าเรื่องจริงๆกู แต่คราวนี้มีผู้โดยสารมาอีกคน เธอชื่อชิราคาวะ เป็นพยาบาลสาว ที่ทำทรงเหมือนว่าจะมาจีบพระเอก เธอถามพระเอกไปว่า เออคุณมีแฟนหรือยัง พระเอกเลยตอบว่า ไม่มี ผมไม่คิดจะมีด้วย แล้วคุณล่ะมีแฟนหรือยัง เธอเลยตอบว่าไม่มีเหมือนกัน แต่ว่ามีคนที่ชอบแล้วนะ อยากเห็นรูปคนที่ฉันชอบไหม
เอ้ยเอ้ยเอาสิ ขอดูหน่อย
แล้วเธอก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู นี่ไงคนที่ฉันชอบ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Anime เรื่องนี้มีชื่อว่า Odd Taxi ดูได้ที่ช่อง Pops Anime Thailand